โอเคก็สวัสดีทุกคนนะก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact เนาะก็มี อ่าไม่รู้ทุกคนรู้ยังอ่าเป็นกิจกรรมมาใหม่ นะครับผม ใช่วะมามาใหม่วะมันมาวันไหนวะจำไม่ได้นะครับผมก็เนี่ยมันเป็นเส้นทางแห่งสายลมก็คือ อ่าเป็นกิจกรรม ที่ผมมองว่าค่อนข้างจะดีนะวันหนึ่งอ่ะมันสามารถอ่ะทำแบบเหรียญไอเหรียญรูปแมวอ่ะเออเป็นเหรียญแมวอ่ะ ได้วันหนึ่งอ่ะ ต่อ หนึ่งวันอ่ะเออได้สองได้พันสองถ้าเกิดเราเล่นได้เล่นได้ครบเนาะรางวัลก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ได้สามร้อยก็สะสมไปได้สามร้อยก็จะได้หกสิบเนี่ย นะเหมือนเป็นดาวนะก็ผมว่าน่าจะโอเคนะได้ได้เยอะอยู่นะจาก เราแบบฟาร์มแต่ละวันนะแม่งได้โคตรน้อยเลย พอยิ่งหาได้ก็จะเนี่ยประมาณนี้ เห็นดูมันไม่เยอะแต่ผมคิดว่ามันเยอะนะ มันค่อนข้างที่จะดีด้วยอ่า ซึ่งอ่าเล่นอันนี้คือมันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือเหมือน prop hunt อะคือ
気を抜きすぎてもダメよ。
แบบไปซ่อนคนนึงคนหาคนนึงเนี่ยเล่นทั้งหมดสี่คนเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ เออผมว่าผมว่ามันเพลินมันสนุกมันอ่าค่อนข้างสนุกดี นี่ครับผม เราจะจับคู่ โอเคเราเจอแล้ว เดี๋ยวดูว่าเราจะได้เป็นอะไรมันจะมี อ่านักล่าแล้วก็ฝ่ายต่อต้านนะ นักล่านี่นี่นักล่าจะเป็นคนนึงตอนนี้ผมเป็นคนแอบอันนี้ก็คือเป็นพวก skill นะเดี๋ยวก็เดี๋ยว มันเปลี่ยนเปลี่ยนได้เดี๋ยวไปอ่านกันเอาเองนะ ผมจะไม่ขออธิบายผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันไม่ค่อยเข้าใจอะไรมาก โอเคเรารอผู้เล่น player หนึ่งอีกคนหนึ่ง โอเค ก็จากง่ายๆมันจะมี skill เนาะอ่าที่ถ้าที่ผมรู้จักก็อ่าคนที่ฝ่ายแอบแอบได้มันจะมี skill แบบเปลี่ยนของเปลี่ยนของได้นะเป็นของได้ แล้วก็มี skill แบบหายตัวหายตัวสามวิแล้วก็จะวิ่งเร็วแป๊บหนึ่ง น่าน่าจะใช่นะ ส่วนฝั่งนักล่าจะมี skill ตรวจจับ แบบว่าบอกจุดอะมันมีมันมีหลาย skill เออมันจะมี skill บอกจุดว่าผู้เล่นอยู่ตรงไหน แล้วก็ skill แบบว่าเขาเรียกมันจะเป็น area เออมันเป็น area เปิดกดเปิดปุ๊บระเบิดตุ้มใครที่อยู่แถวนั้นก็โดนไป นะถูกถูกจับได้ วิธีแก้ทางก็คือคุณอยู่ สมมุติเขาเปิดเขาเปิดตรวจจับแบบเป็น area ถ้าเกิดคุณมีสิ่งของบังอยู่อ่ะคุณก็จะไม่โดนเนี่ยแหละโชคดีไป โอเคผู้เล่นหนึ่งคือมึงไม่มามึงไปไหนมึงเนี่ยคือกูจะเล่น สงสัยได้เล่นสามคนมั้งเนี่ย โอเคมาละอ่าแล้วก็นี่ประมาณนี้โอเค อ่าเราจะ สุ่มของเอ้ยไม่ใช่นี้มันหายตัวชิบหายแล้วกูใช้หายตัวไป เออกูเออ เราจะไปแอบไกลๆเลย กูกูไปละ โอ้เชียแล้วกูเป็นอะไรเนี่ย ว้าว ไม่เนียนอ่ะมันมันเป็นของได้น้อยมากเลย โอเค เราน่าจะทันอยู่อ่าเราจะเห็นได้จากซ้ายมือนะเรานักล่าอยู่ไหนนะ นี่แอบนี่แหละกูมีผู้เล่นทั้งหมด สามคนนะ เราแอบ เฮ้ยมีหุ่นไล่กาข้างล่างเออผมน่าจะไปเนียนเป็นหุ่นไล่กาว่ะ เจอผมมันเป็นต้นไม้ไม่ค่อยเนียนอ่ะ <laughs> มันเป็นได้สามอย่างเงี้ยไปไปโคตรน้อยเลย มันก็มันเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่าน่าค่อนข้างจะเพลินนะเออเล่นเล่นว่างๆว่างๆก็เล่นแหละเราเคลียร์ quest อะไรเสร็จแล้ว quest รายวันเสร็จก็ นั่นแหละ เราก็มาเล่นอันนี้ได้เก็บแต่ละวันพันสองพันสองก็ได้ดาวไปนะใครที่แบบ เออเก็บรอซื้อ รอซื้อแบบที่สุ่มกาชาใน patch หน้าก็นั่นแหละ โอ้มีคนโดนจับแล้ว แล้วผมนะแล้วผมกับเขานะตัวตัวนะผมว่าน่าจะโดนมันดูทรงละ มันไม่เนียนอ่ะเนี่ยเขามาใกล้ผมแล้ว ใช่วะ เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาอยู่บนหัวเลย มันดูมันดูอย่างนี้ไม่ได้ ผมต้องแอบไม่ได้แบบประมาณสามนาทีทั้งหมดอะแต่คือแบบ <laughs> มันไม่เนียนอะมันเป็นต้นไม้อะ มันไม่มีชิ้นของที่มันเล็กอะผมจะไปแอบในพงหญ้าอย่างเงี้ย ก็ใครที่โดนที่หลังก็จะได้เงินเป็นเหรียญแมวน่าจะเยอะนะ ใครโดนก่อนก็ได้น้อยไป อ่าตอนนี้นักล่ายังหาผมไม่เจอนะ ผมต้องอยู่ให้ได้อีกประมาณสองนาทีอะแต่เขาแบบว่าเขาวนลูปใกล้ผมมาก โอ้เขามาแล้ว ถึงไงวะ เขาอยู่ข้างหน้าเลยแต่เราขยับไม่ได้แหละ มันมุมมองมันมัน มันดูไม่ได้อะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยดีนะเขาเปิดเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ที่เขาเปิดแอเรีย เฮ้ย เมื่อกี้เขาเดินผ่านเขาผ่านผมไปเว้ย เฮ้ยเขาเห็นผมปะวะ เฮ้ยไม่น่าใช่วะไปหาทางอื่นนู่น ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราชนะเราจะได้ประมาณสักสามร้อยเหรียญนะ ถ้าเกิดถูกจับได้ก่อนก็จะได้น้อยนะผมต้องอยู่ให้ได้อีกหนึ่งนาทีนะ เฮ้ยเหมือนเขาเนี่ย เวลาอ่าเขาเวลาใกล้หมดเนี่ยเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะแบบว่าจะมีไอเทมมาช่วยเขาอะไรเงี้ยช่วยใบ้อะว่า อยู่ทางไหน โอ้ยกูถูกขัง เนี่ยเนี่ยมันเป็นศัตรูเราเราไม่สามารถไปไหนได้เราจะถูกเปิดเผยเลย แล้วเราใช้ skill ไปแล้วว่า ถูกเห็นแน่เลยว่ะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันจะแสดงเขาตลอดหรือเปล่านะ ยี่สิบวิเท่านั้นอะ ตอนนี้ผมใช้ผมเผลอไปกดใช้ skill หายตัวเรียบร้อยผมถูกจับ เออ เนี่ยจบแล้ว skill แบบค่อนข้างที่แบบโกงผมว่าโกงว่ะ มันจะเนี่ยเนี่ยผมเกิดได้สามร้อยนะผมอยู่ใกล้ถึงเกือบหมดเวลา ก็เหมือนชนะเออขาดไปสี่บาทอะไรเงี้ย โคตรอยากเล่นเป็นนักล่าเลยว่ะ คนเราน้อยเลยแหละประเด็น โอเคก็จะประมาณนี้ ไปเคลียร์รถผ่าน โอเคก็จะประมาณนี้ส่วนนักล่าผมจะไม่เล่นนะ ผมจะไม่เล่นให้ดูเดี๋ยวก็ลองไปเล่นกันเองนะเนี่ยโอเคเราได้มา สี่ร้อยอ่ะรับไป นี่นะฮะ สิ่งที่มันคุ้มก็คือดาวนี่แหละ เออมันน่าจะคุ้มที่สุดโอเคก็ ก็จะเล่นประมาณนี้นะผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยโอเคไว้เจอกันใหม่ ครับผม บ๊ายบาย